สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พาดหัวข่าวของแนวหน้าบอกว่าสวสมชายกางให้ดูจะ รัฐธรรมนูญ4มาตราถ้าตีความตามนี้อาการพิธาโคม่า เนื้อหาใจความเนี่ยมีต่อเนื่องมาจากเมื่อคราวที่แล้วนะครับ สมชายบอกว่าข้อที่4เนี่ยถ้าเกิดว่าถือหุ้นสื่อ ITV เป็นความผิด จะต้องถูกตัดสิทธิ์สสและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่ เรื่องนี้เนี่ยมีรัฐธรรมนูญ4มาตราที่เกี่ยวข้องนะครับคือถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการถือหุ้น ITV 42,000 หุ้นเนี่ยผิดและเป็นลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสส ถ้าเกิดตีความอย่างนี้เนี่ยนายพิธาก็จะขาดคุณสมบัติทั้งสสแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แม้ว่าเอาละครับอาจจะมีการขายหรือว่าโอนหุ้นออกวันใดก็ตามย่อมไม่มีผลเปลี่ยนแปลงต่อการพิจารณาคดีแล้วนะครับเพราะว่า 1. การเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 88 เนี่ยมีการดำเนินการก่อนวันปิดรับสมัครสสนะครับ 2 คือมาตรา 89 วงเล็บ 2 ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา 160 ข้อ 3 ครับมาตรา 160 วงเล็บ 6 เนี่ยนะครับ ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 98 แล้วก็ข้อ 4 มาตรา 98 วงเล็บ 3 ห้ามผู้สมัครสสเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้น ในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดตีความตามนี้เนี่ยน่าจะถือว่าขาดคุณสมบัติตั้งแต่วันปิดรับสมัครตามมาตรา 88 คือในระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เมษายน 2566 แล้วนะครับ แต่หนทางที่ถูกต้องชอบธรรมที่สุดก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมีหน้าที่สรุปแล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยให้เป็นที่ยุติครับ